อีก
แต่แม่น ใช้ข้อมูลเป็นอาวุธ ใครที่ยังทำร้านแบบเก็บของยาวๆ โดยไม่รู้ต้นทุนจริง จะถูกคัดออกเพราะเงินจม แบบที่ สาม ร้านคอมมูนิตี้ ร้านแบบนี้คนซื้อเพราะความสัมพันธ์ ไม่ใช่เพราะราคาถูกที่สุด คนดูไลฟ์เพราะอยากฟัง คนซื้อเพราะเชื่อคนขาย ร้านกลุ่มนี้จะรอดเพราะแพลตฟอร์มชอบคอนเทนต์ที่คนดูนานและมีปฏิสัมพันธ์ ถ้าคุณสร้างความผูกพันได้ คุณจะได้traffic แบบไม่ต้องซื้อทุกครั้ง แต่ร้านแบบนี้ต้องใช้เวลา ต้องใช้ตัวตนจริง และเหนื่อยทางอารมณ์ ใครที่ทำแบบไม่มีจุดยืน คนจะหายเร็ว แบบที่ สี่ ร้านที่เกาะแพลตฟอร์มเก่งมาก เขาไม่สนแบรนด์ ไม่สนคอมมูนิตี้ แต่เข้าใจระบบโปรโมชั่น เข้าใจช่วงเวลา เข้าใจว่าต้องยิงอะไรตอนแคมเปญใหญ่ ร้านกลุ่มนี้อยู่ได้เพราะเล่นเกมเก่ง แต่ความเสี่ยงคือ ถ้าแพลตฟอร์มเปลี่ยนกติกา เขาจะกระทบทันที เพราะเขาไม่มีอะไรเป็นของตัวเองเลย และแบบที่ ห้า ร้านอัตโนมัติ ระบบหลังบ้านแข็งแรง ใช้ข้อมูล ใช้ระบบ ใช้ เอ ไอ ช่วยคัดสินค้า ช่วยตั้งราคา ช่วยตอบลูกค้า ร้านแบบนี้ต้นทุนแรงงานต่ำมาก ทำงานแบบโรงงานดิจิทัล ร้านกลุ่มนี้จะรอดเพราะประสิทธิภาพ ไม่ใช่อารมณ์ ทีนี้คำถามคือ แล้วร้านแบบที่เหลือจะไปไหน ร้านที่ไม่มีแบรนด์ ไม่มีความเร็ว ไม่มีคอมมูนิตี้ ไม่เก่งแพลตฟอร์ม และไม่มีระบบ จะถูกบีบจนกำไรบางลงเรื่อยๆ แล้วค่อยๆ หายไปเอง ไม่ได้หายเพราะเจ๊งทันที แต่หายเพราะมันไม่คุ้มเหนื่อย เหมือนที่เรากำลังเห็นร้านเล็กจำนวนมากเงียบลง ไม่ใช่เพราะตลาดไม่มีเงิน แต่เพราะโครงสร้างต้นทุนกับการแข่งขันมันบีบให้เหลือที่ว่างสำหรับแค่ไม่กี่โมเดล อีก ห้า ปี ร้านออนไลน์จะไม่ได้วัดกันที่ใครขยันกว่า แต่วัดกันที่ใครมีโครงสร้างถูกต้องกว่า ถ้าคุณยังขายเหมือนเดิมในเกมที่เปลี่ยนไป คุณจะรู้สึกว่าเหนื่อยขึ้นแต่กำไรไม่เพิ่ม นี่คือการคัดแบบเงียบๆ และที่สำคัญเกมกำลังคัดโมเดล ไม่ใช่คัดคน คนเก่งที่อยู่ผิดโมเดลก็ร่วงได้ คนธรรมดาที่อยู่ถูกโครงสร้างกลับอยู่รอดได้ ผมไม่ได้บอกว่ามันจะเหลือแค่ ห้า ร้านในประเทศ แต่จะเหลือแค่ ห้า โครงสร้างใหญ่ที่อยู่รอดจริง และทุกคนต้องเลือกว่าจะอยู่ในแบบไหน เพราะการเป็นร้านกลางๆ ไม่มีจุดยืน จะยิ่งลำบากในโลกที่ต้นทุนการมองเห็นแพงขึ้นทุกปี คำถามสุดท้ายคือ คุณกำลังอยู่ร้านแบบไหน และถ้าอีก ห้า ปี เกมคัดแรงกว่านี้ คุณยังอยู่รอดในโครงสร้างนั้นได้ไหม
ถ้าเกมกำลังคัดโมเดลร้านไม่ใช่แค่คัดคน สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่การแข่งขัน แต่มันคือความเข้าใจผิด ร้านจำนวนมากจะไม่รู้ตัวว่าตัวเองกำลังอยู่ในโมเดลที่กำลังตาย เพราะยอดขายยังมีอยู่ ยังพอหมุนได้ ยังพอ
อีกปัจจัยที่เราต้องพูดตรงๆ คือ สินค้าที่เหมือนกันจะอยู่ยากขึ้นเรื่อยๆ เพราะระบบค้นหาและระบบแนะนำสินค้าจะเก่งขึ้น แพลตฟอร์มจะผลักดันสินค้าที่มีสัญญาณดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นรีวิว ยอดขาย ความเร็วในการจัดส่ง หรืออัตราการตอบแชท ร้านที่อยู่กลางๆ จะถูกกลืนหายไป เพราะอัลกอริทึมจะเลือกตัวท็อปไม่กี่ตัวไปโชว์ซ้ำๆ เมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้น เกมจะไม่แฟร์สำหรับร้านเล็กที่ไม่มีจุดต่างชัดเจน คำถามคือ แล้วทางรอดอยู่ตรงไหน ทางรอดอยู่ที่การเลือกข้างให้ชัด ถ้าคุณจะเป็นร้านแบรนด์ก็ต้องจริงจังกับแบรนด์ อย่าครึ่งครึ่งกลางๆ ถ้าคุณจะเป็นร้านหมุนเร็ว ก็ต้องยอมรับว่าไม่ใช่ทุกอย่างต้องยั่งยืน ถ้าคุณจะเป็นร้านคอมมูนิตี้ก็ต้องยอมเหนื่อยกับการสร้างความสัมพันธ์ ถ้าคุณจะเป็นร้านเกาะแพลตฟอร์ม ก็ต้องตามเกมให้ทันทุกแคมเปญ และถ้าคุณจะเป็นร้านระบบ ก็ต้องลงทุนกับข้อมูลและหลังบ้านให้มากกว่าหน้าร้าน ความอันตรายที่สุดคือการไม่เลือกอะไรเลยทำทุกอย่างนิดหน่อยแล้วหวังว่ามันจะรอด ในโลกที่ต้นทุนสูงขึ้นทุกปี ความชัดเจนคือข้อได้เปรียบ ร้านที่อยู่รอดในอีก ห้า ปี จะไม่ใช่ร้านที่เสียงดังที่สุด แต่เป็นร้านที่โครงสร้างแน่นที่สุด คุณอาจเห็นร้านเล็กที่ดูเงียบแต่กำไรดี เพราะเขาคุมต้นทุนได้ คุณอาจเห็นร้านที่ไม่ได้ไลฟ์ทุกวัน แต่มีลูกค้าซื้อซ้ำ คุณอาจเห็นร้านที่ไม่ยิงแอดหนักแต่รีวิวแน่น เพราะเขาเลือกสินค้าที่ควบคุมคุณภาพได้ เกมจะย้ายจากใครโปรโมทเก่ง ไปเป็นใครควบคุมระบบเก่งมากขึ้น และอีกเรื่องที่ต้องพูดคือ การรวมศูนย์จะรุนแรงขึ้น แพลตฟอร์มใหญ่จะกินส่วนแบ่งมากขึ้น ร้านที่พึ่งแพลตฟอร์มเดียวจะเสี่ยงมากขึ้น เพราะถ้าวันหนึ่งกติกาเปลี่ยน คุณไม่มีทางเลือก ร้านที่รอดจะเริ่มคิดเรื่องการกระจายความเสี่ยง ไม่ว่าจะเป็นหลายแพลตฟอร์ม หรือสร้างฐานลูกค้าของตัวเองควบคู่กันไป อีก ห้า ปี การมีแค่ร้านในแพลตฟอร์มอาจไม่พอ คุณอาจต้องมีช่องทางสื่อสารตรงกับลูกค้า เพราะข้อมูลลูกค้าจะกลายเป็นทรัพย์สินสำคัญที่สุด ใครที่ไม่เก็บ ไม่วิเคราะห์ ไม่ใช้ข้อมูล จะเสียเปรียบอย่างชัดเจน และเมื่อ เอ ไอ เข้ามามากขึ้น ร้านที่ใช้ข้อมูลตัดสินใจจะได้เปรียบกว่า ร้านที่ใช้ความรู้สึกล้วนๆจะพลาดบ่อยขึ้น การตั้งราคา การเลือกสินค้า การทำโปร จะถูกคำนวณมากกว่าคาดเดา คนที่ยังทำธุรกิจแบบเดิมๆ โดยไม่อ่านตัวเลข จะเริ่มรู้สึกว่าทำไมมันยากขึ้นทุกปี ทั้งที่ตลาดดูเหมือนโต นี่คือภาพที่เราต้องมองให้ชัด ร้านออนไลน์ในอีก ห้า ปีจะไม่ได้หายไป แต่จะถูกจัดระเบียบใหม่ เหลือเพียงโมเดลที่รับมือกับต้นทุนที่สูงขึ้น การแข่งขันที่รุนแรงขึ้น และผู้บริโภคที่เปลี่ยนเร็วขึ้นได้ ใครที่ปรับโครงสร้างก่อนจะได้เปรียบ ใครที่รอจนกำไรบางแล้วค่อยปรับ จะเหนื่อยกว่าเดิมหลายเท่า และสุดท้ายคำถามสำคัญไม่ใช่ว่าอีก ห้า ปีจะเหลือกี่แบบ แต่คือวันนี้คุณกำลังสร้างร้านให้ไปอยู่ในแบบไหน ถ้าคุณมองเห็นเกมนี้เร็วพอ คุณยังมีเวลาเลือก แต่ถ้าคุณปล่อยให้เกมเลือกแทนคุณ วันนั้นคุณอาจเหลือแค่ยอดขายที่พอหมุน แต่ไม่เหลือกำไร และนั่นคือการถูกคัดออกแบบเงียบที่สุดในโลกออนไลน์